Y Club Society ผ่านกันมาตลอดปี 2568 นะครับกับกองทัพซีรีส์วายมากมายนะครับ วันนี้ Y Club Society นะครับมาสรุปให้ฟังกันแล้วนะครับกับซีรีส์วายที่มีให้เราได้รับชมตลอดปี 2568 นะครับเราจะพาย้อนไปดูว่านะครับมีเรื่องไหนบ้างใครแสดงสายวายได้ดูกันครบไหมไปตามดูกันครับ เริ่มต้นกันด้วยครึ่งปีแรกนะครับกับเดือนมกราคมถึงมิถุนายนครับเริ่มต้นด้วยเดือนมกราคมนะครับ 2568 ครับเรื่องที่ 1 on air เมื่อวันที่ 25 มกราคมนะครับกับซีรีส์รักรสนมจืดนะครับ First Milk The Series ครับมีทั้งหมด 10 EP ครับนำแสดงโดยภูภูริน นิวกวิสวน เรื่องที่ 2 ครับ on air ไปเมื่อวันที่ 30 มกราคมครับกับซีรีส์ Breath of Love พรจากรักครับ มีทั้งหมด 4 EP นะครับนำแสดงโดยเชชิน และกปันครับเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ครับ เรื่องที่ 3 on air เมื่อ 1 กุมภาพันธ์นะครับกับซีรีส์ Cat แมวคนเห็นแมวครับมีด้วยกันทั้งหมด 5 EP นะครับนำแสดงโดยเป็นไต่ณัฐนิตแก๊ปจักรินครับ เรื่องที่ 4 on air เมื่อ 8 กุมภาพันธ์ครับกับซีรีส์ Gelboy สถานะกักใจมีด้วยกันทั้งหมด 7 EP ครับนำแสดงโดยนิวเชียพักไปมนัสภูมิ พีเจมหิดลครับและเลออนเช็ค เรื่องที่ 5 on air ไปเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับกับมินิซีรีส์ตันซันซู Black Valentine มินิซีรีส์ครับให้ใจมัน hurt เพราะ love มัน black นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 14 EP ครับนำแสดงโดยเนสสิริภพ เจเจรัชพลครับ เรื่องที่ 6 on air ไปเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ กับหนึ่งกิจกรรมพิเศษ The Special Episode Jack and Joker You Steal My Heart นะครับทำไมต้องเป็นเธอทุกทีกับหยินและก็วอครับ เข้าสู่เดือนมีนาคมนะครับ เรื่องที่ 7 on air ไปเมื่อวันที่ 2 มีนาคมนะครับกับซีรีส์อาหารมื้อสุดท้ายก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศครับ Last Meal Universe มีด้วยกันทั้งหมด 8 EP ครับนำแสดงโดยฤทธิ์เรืองฤทธิ์ กันนภัทรครับ เรื่องที่ 8 on air ไปเมื่อวันที่ 12 มีนาคมนะครับกับซีรีส์ My Golden Blood เลือดนายลมหายใจฉัน มีด้วยกันทั้งหมด 12 EP นะครับนำแสดงโดยจอช เวอา กวินแคสกี้ครับ เรื่องที่ 9 on air ไปเมื่อวันที่ 19 มีนาคมนะครับกับซีรีส์ฤดูหลงป่า Lost in the Wood ครับมีด้วยกันทั้งหมด 7 EP ครับนำแสดงโดยอาร์มวรส ตนต้นหนครับ เรื่องที่ 10 on air ไปเมื่อวันที่ 20 มีนาคมนะครับกับซีรีส์ Top Form กอดกันไหมนายตัวท็อปครับมีด้วยกันทั้งหมด 11 EP ครับนำแสดงโดยสมาร์ทชิสนุพงศ์บูมระวีวิทย์ เรื่องที่ 11 on air ไปเมื่อวันที่ 21 มีนาคมครับกับซีรีส์แฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ Sweet Tooth Good Dentist ครับมีด้วยกันทั้งหมด 11 EP นำแสดงโดยมาร์คพาคิน โอมทิพากรครับ เข้าสู่เดือนเมษายนนะครับ เรื่องที่ 12 on air ไปเมื่อวันที่ 19 เมษายนนะครับ กับซีรีส์ Secret Ghost บันทึกรักฉบับผี มีด้วยกันทั้งหมด 10 EP ครับ นำแสดงโดยชิโนะพีรพัฒน์ ไกด์ปิยวัฒน์ เรื่องที่ 13 on air ไปเมื่อ 20 เมษายนนะครับ กับซีรีส์เปิดเทอมใหญ่หัวใจหัดรักครับ Boy in Love มีด้วยกันทั้งหมด 12 EP ครับนำแสดงโดยลูกพิมสัน มิกเมทัศน์ครับ เรื่องที่ 14 on air ไปเมื่อวันที่ 20 เมษายนครับ กับซีรีส์ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 12 EP ครับนำแสดงโดยโบ๊ทยงยุทธ โอ๊ตภัสกรครับ เรื่องที่ 15 on air ไปเมื่อวันที่ 26 เมษายนนะครับ กับซีรีส์ The Bangkok Boy Series The Bangkok Boy ครับ มีด้วยกันทั้งหมด 12 EP ครับนำแสดงโดยเทปวรชัย โจซีฮยอนครับ เข้าสู่เดือนพฤษภาคมครับ กับเรื่องที่ 16 on air ไปเมื่อ 2 พฤษภาคมครับ กับซีรีส์ Pit Babe Pit Babe The Series 2 ครับ มีด้วยกันทั้งหมด 13 EP ครับนำแสดงโดยพาเวลนเรศ ภูกิตตินครับ เรื่องที่ 17 on air ไปเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมครับ กับซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Piece Series ครับ มีด้วยกันทั้งหมด 14 EP ครับนำแสดงโดยซีพฤกษ์พานิชหนูนิวชวรินทร์ครับ เรื่องที่ 18 on air ไปเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมครับ กับซีรีส์ Mission to the Moon ภารกิจพิชิตจันทราครับ มีด้วยกันทั้งหมด 14 EP ครับนำแสดงโดยม่อนเตชิน ภักวรยายุทธครับ เรื่องที่ 19 on air ไปเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมครับ กับซีรีส์เพียงสบตา Eye Contact The Series ครับ มีด้วยกันทั้งหมด 6 EP นะครับนำแสดงโดยนิวชุนนะครับ กับแบงค์ธนานินครับ เรื่องที่ 20 on air เมื่อไปวันที่ 16 พฤษภาคมครับ กับซีรีส์ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจครับ มีด้วยกันทั้งหมด 12 EP ครับนำแสดงโดยกันเน่ครับ กับไนท์บริพัตร เรื่องที่ 21 on air ไปเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมเช่นเดียวกันครับ กับซีรีส์หวานใจผู้ใหญ่จอม My Sweetheart จอมครับ มีด้วยกันทั้งหมด 12 EP ครับนำแสดงโดยเซนสุภพงศ์กับบูมณัฐภาสครับ เรื่องที่ 12 16 พฤษภาคมเช่นเดียวกันครับ กับซีรีส์ Be My Be Your เมื่อรักส่องสว่างครับ มีด้วยกัน 2 EP นะครับนำแสดงโดยทะเลสงวนดีกุล ถาปนัทอธิคมโพคินครับ เรื่องที่ 23 on air ไปเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมครับ กับซีรีส์ I Promise I Will Come Back ฉันคอยเธอครับ มีด้วยกันทั้งหมด 7 EP ครับนำแสดงโดยโตเตธินกร กับไฮเชินอึนกับไฮเชินจีครับ เรื่องที่ 24 on air เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมครับ กับซีรีส์เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The Ex Morning ครับ มีด้วยกันทั้งหมด 10 EP ครับนำแสดงโดยคริสพีรวัตรสิงโตปรัชญาครับ เข้าสู่เดือนมิถุนายนกลางปีนี้ครับ กับเรื่องที่ 25 on air ไปเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนนี้ครับ กับซีรีส์ Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวครับ มีด้วยกันทั้งหมด 10 EP ครับนำแสดงโดย ปอนพลวิทย์ปีเตอร์แปนทัศพลครับ เรื่องที่ 26 on air ไปเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนนะครับกับซีรีส์ซันทินี่หรือโอรวนที่พรหมลิขิตครับ มีด้วยกันทั้งหมด 10 EP ครับนำแสดงโดยแม็กกรทัศน์นัทณัฐสิทธิ์ครับ เรื่องที่ 27 on air ไปเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนนะครับกับซีรีส์จารึกรัติชานะครับ Memory of รติครับ บันทึกความรักของรตินะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 12 EP นะครับนำแสดงโดยเกรซพล อินสารินครับ ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับครึ่งปี 2568 ที่ผ่านมานะครับกับซีรีส์วายมากมายนะครับ อย่างไรแล้วก็ฝากดูคลิปต่อไปนะครับสำหรับครึ่งปีหลังของปี 2568 นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ